เอ้ยวันนี้เป็น vlog ของพวกผมเอง เลิกเรียนมาแล้วผมก็เดินมาเห็นของ แล้วผมจะนั่งไปบางโพเพื่อไปกิน ร้านหม่าล่าที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมา ก็คือร้านที่ชื่อว่า
ฮะ
ร้านที่ชื่อว่า
เอาไม่ยังไม่ให้บอกเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เรารอไปกินกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป เราก็เข้ามาใน รถไฟฟ้ามหานครแล้ว เราก็กำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนไปรอ รถไฟฟ้า กันไป กัน
ไปนะไปบางโพ
บ๊ายบาย
สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางพลัด Train doors open on the left.
แล้วตอนนี้เราก็ ถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะลงสถานีบางโพ ร้านจะอยู่ตรงประตูทางออกที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไปหาเอาเอง แล้ว ร้านก็จะอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเห็นไหม ต้องเห็นแหละ เออ เราจะไปรีวิวกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เราได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มหนึ่งคนก็คือน้องธันวานะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้ว มันก็มีเมนูมากมายให้เราเลือก เราจะกินอะไรกันดี น้องธันวาอยากกินอะไรหรอครับ
พี่หยก
แบบพริกหยวกเหรอโคตรตึงอะ
ตรงนี้แหละ แพงวะโคตรแพงเลย
ไอ้ใบรสชาติเป็นไงบ้างวะ
ก็อะไรครับ รสชาติเผ็ดน้อย อะไรแบบอะไรไม่รู้ นี่เราคนดื้อ
เออ
ดำมาเลยดำเยี่ยมจัดอะ
ลองชิมเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องมา ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
หรือว่า
เอ้าไม่เผ็ด มึงแดกไปสองอึกแล้วนะ เผ็ดจริงปะเนี่ย เดี๋ยวกูก็มีเดี๋ยวของกูก็ได้ เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
เอ้าเหี้ยบอกไม่เผ็ด อือหือ ผงแบบเมี่ยมเลยแหละ ดูอันนี้เผ็ดมากนะอันนี้เผ็ดน้อย โอ้โหไม่ไหวแล้ว
แม่งไก่อะ
มึงปวดท้องแน่ๆมึงท้องว่างใช่ไหม กินข้าวกลางวันปะเนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมซื้อยาถ่านด้วยนะ
กระเพาะผมแข็งแรงกว่าที่ผมคิดเว้ย
โอเคพี่เชื่อ
หมูคุรุบุตะ
อ่า กรอบอร่อย
เราจะมีคนรู้เลย
ใบเสร็จใบเสร็จใบเสร็จ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วคือใบแม่งนั่งแดกชิลมาก
อ่ะเผ็ดน้อยอ่ะ
มันเป็นช่วงชีวิตที่ครั้งหนึ่งมีรอบหนึ่งนะเว้ย
พูดเลยนะถ้ามึงมากินอันเนี้ย แล้วแบบกินแบบกินนี่ไม่ใช่รีบกลืนอ่ะ แล้วบอกไม่เผ็ดอ่ะกูไม่เชื่อมึงตอแหล ไปไม่ได้ มันชะโลมไปด้วยพริกอ่ะ
เนี่ย
เต็มไปด้วยพริกอ่ะ
คือเป็นเลย โอ้โหไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ 5 6 7 8ไม้
แปดไม้โอ้โห
เออ
ไอ้แทนกูว่า <laughs> กูว่าที่มึงพูดอะไรอาจจะเกิดขึ้นกับมึงก็ได้
เริ่มจากอันนี้ เน้น
ลองไปหาได้ผมพูดเลยพี่อ่ะ
ว่ากลับไปตอนนี้ยังไม่มีอะไร
มาอยู่หรือเปล่า คือแบบมันกรอบอะแล้วมันอร่อย มันไม่ได้แบบ
อันนี้คือมึงยังไม่รู้สึกเผ็ด
เก็บตรง
<laughs> โอเคไอ้เหี้ย
คือมันแบบกรอบๆมันไม่ได้แบบเคี้ยวยากขนาดนั้น อร่อย
เพราะอะไร
ใกล้กว่านี้เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
ฮะ
ใกล้กว่านี้เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
ระดับเผ็ดมากนะเนี่ย รู้สึกว่าไม่เท่าไหร่
เฮ้ยไอ้แทนไหวชิว
โบโลน่า ลองกินคำหนึ่ง
แต่
ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ รสชาติดีอยู่ แบบโบโลน่าแบบมันไม่ใช่ซอสมันเป็นผง กินแล้วช้าๆดิ ลองเมนูแบบผักบ้างอันนี้เป็นมันฝรั่ง
ไออาการแม่งเริ่มออกอะ
อืม อันนี้รู้สึกว่า ไม่เท่าไหร่ คือแบบมันมีแต่รสชาติหม่าล่าไง มันแบบผงหม่าล่าเผ็ดๆอันนี้แบบ ไม่มีรสชาติมันฝรั่งเลย
เย่
นี่คือเริ่มพูดเร็วแล้ว
<laughs> เริ่มเห็นเริ่มเห็นอันนี้เริ่มเห็น
เห็ดเข็มทองโอ้โหเห็ดเข็มทองมันแบบอย่างดำเมี่ยมเลยอะ
อยากเริ่มเบาลงขึ้นเรื่อยๆเบาลงเรื่อยๆ เริ่มพูดเริ่มเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
อันว่าถ่ายถ่ายใช่ไหม
ได้
ขอกินน้ำก่อน อันนี้มันกรอบอ่ะ มันไม่ใช่แบบเห็ดเข็มทองแบบที่เราเคยกินแบบตามตลาดนัดอ่ะมันจะแบบเหนียวติดฟันใช่ไหมอันนี้แม่งไม่ติดฟันเลย
อ่ะ <laughs>
เนี่ย
มันกรุบมาก
มันเป็นชิ้นเดียวกันอ่ะเออ หมดไปแล้วกี่ไม้เนี่ย หมดไปแล้ว5ไม้หรือ3ไม้ นี่ลองหอม
เชื่อไม่เก่งอย่างวะ
โหแบบ ดำเมี่ยมแบบพริกแบบเน้น
นี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ๆนี่หัวหอมใหญ่ ลองกิน
อันนี้กูเกี่ยว
อืม โอ้โห
เผ็ดมากเผ็ดมาก
อันนี้ได้ชาแล้ว นี่ดู
มันแบบร้อนๆรอบปาก
คือมันจะแบบเหมือนปากชาๆแต่ว่าแบบมันไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้น แบบคำเดียวคำโต
ขอแบบกรึบเลยกรึบเดียว
ๆอืม
<laughs>
อืม
สังเกตว่าปากมีอาการบวมเกิดขึ้นนะครับ
มันร้อนเฉยๆมันร้อนเฉยๆ
ตาเริ่มลอกแรก
มันเพิ่งย่างมา
ภาพในอนาคตเป็นอย่างนี้ <laughs> โคตรเผ็ดอะน้ำยี่โคตรเผ็ดอะ
อ่า มันเพิ่งย่างไงมันก็เลยแค่ร้อนๆไม้ท้ายแล้ว
เอาดี
ลองอีกไม้หนึ่ง
เห็นไหม
โหแม่งดูผงดูผง ผงยังเป็นผงอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่กล้องไม่โฟกัส
ตายแล้วเห็นป่ะเห็นผงไหม ว่าเออ เอ้ย คือรู้สึกประทับใจมากไม้นี้ เห็ดเข็มทองพันเบคอนโคตรอร่อย
จริง
มันต่างจากไม้ที่แล้วไง
ไม่ต่าง แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเมนูนี้มันอร่อย คือมาแล้วต้องลองอันนี้ ร้านชื่อว่า
ชิงไล่หวัง
เชียงล่าหยวนอยู่ที่บางโพตรง MRT บาง
อ่านไม่ถูกหรือโดนด่า
เซียงล่าหยวน ชิ้นท้าย
อือหือ
อร่อย ละ
ไอ้หน้าคนนี่อ่ะกินไม่เห็นเลย
มันเก่งจังอะ
โคตรอร่อย
ไม่น่าขายแอดไวน์กินมาเพื่อน
โอ้โหกินเสร็จแล้วทุกคนแม่ง พูดได้เลยว่าแม่งอร่อยมากใช่ไหม
จริงมันกรอบดี
รสชาติ คือร้านมันย่างกรอบไงมันไม่ได้ย่างแบบย่างนุ่ม
แต่คนที่ย่างขนาดเกิน
แล้วเราก็มาต่อกันด้วยไอศครีม เบลเยียมไอศครีมโคนของเดลี่ควีน
ครับอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ ไปแล้วบ๊ายบายวันนี้